สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ บรรยากาศ ช่วงสุดท้ายแล้วครับ เต้ยลา นางเอกออมแอมครับ ช่วงเต้ยลาแล้วครับ
จะแม่นว่ารอด ตื่นขึ้นจั่งใดเสียงบ่มีวันนี้
มาแล้ว
แจ้งจ่างป่าง แจ้งสว่างอยู่ในตา
ท้องฟ้าสางแล้ว ท้องฟ้าสาง
ครับ แจ้งจ่างป่างเลย ครับผม สวัสดีครับผม โอ้ จะได้จังหวะหลับ เย็นของ
มื้อแลงมีซ้อมครับ อยู่สาวน้อย มื้อนี้เป็นมื้อหยุด โอ้ บรรยากาศดีเลยครับ ข้างหลังมีสระน้ำพร้อม ข้างๆ เขาย่างไก่ขายอยู่หั่นน่ะ เห็นบ่ ควันอยู่หั่น ย่างดากไก่ ย่างอันหมู ย่างหยัง ว่าที่แรกว่าแต่อิหยังควันอิหยังอยู่หั่น
คณะ ผมมาย่างหลังหมอลำเลิกประจำเลยเนี่ย ขายหมอลำ
ขายแต่หมอลำก็บ่ทนขายนะ ไก่ย่าง หมูย่าง แจ้งคาตาเลยครับ พี่น้อง หน้าเวทียังหลายอยู่คือเก่าครับ ช่วงเต้ยลากัน เต้นเต็มหน้าเวทีคือเก่าครับ
ผู้สาวมักม่วนหลายหลาย
โอ้ย ปลาคือสิหลายเบิ่ง
สระขุดเมื่อนี้เนาะ
กางมองไว้นี่ได้ยามมื้อเช้าได้ยามแล้วแหล้ว
เต็มแล้ว
ดังไฟจีแล้ว ดังไฟจีปลาตะเพียนแล้ว
แค่อย่างนี้ก็พอ
ในตอนนี้
ตองไปแจกเขาลำบ่
พ่อเอกฝากนะ
ตอง
ซองแจกไปแล้วเหลืออยู่
ฮะ ฮะ
มันเหลือแจกไปแล้ว
เอาพ่อขึ้นเด็ดมา
เอาตองเอาแจกไปแล้วเหรออันนี้เอากลับเหรอ
แจกไปแล้ว บ่เอาไปนำเอาใส่รถไปนำนี่ล่ะ
พ่อไปโลดหลับจริงๆใช่ไหม
ไม่หลับหลับตา
ใน ตอนโหดพวกโอ้บักแตง
หลับหลับตื่นตื่นหลับตา
นั่นนะ เอาพ่อมาอย่าง
ทางนี้ทางผ่าน
เรามาพอ โอ้ผู้พาคอมา เลย
มาเดี๋ยวกดให้ เอาของไปไว้รถก่อน
ไปท่องเพลงอันนี้อีกแล้วบัดนี้
นอนแต่ตี
เก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำ ตัวสแตนบาย 6 โมง
เที่ยงคืน
ห้องนานแล้วไม่ใช่
เที่ยงคืนตีหนึ่งโอ้ยมีรูปหลายแล้ว
แป๊บ
ถ่ายหลายแล้ว
<laughs> ได้ก็บอกไปรถเนี่ยอ้าว
เราเนี่ยเรา FC อีหลีเด้
เออ
ครับแต่
ยืนดีๆถ่ายรูป คุณน่ะ
ถ่าย
สวัสดีค่ะ
นานแท้
เตรียมตัวเดินทางต่อครับไปบ้านแพงครับ
ไม่ออกออก็ไม่ได้ออกค่ะ ออเล็กไม่ออกออใหญ่ก็ไม่ได้ออก
นู่น รถไก่รถ
มีไก่ย่างพร้อม
มีไก่ย่างด้วย
อ้วนขึ้น
คน
บรรยากาศยามเช้า ครับ
ไอ้จอยอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นมากเลย เนี่ย
นะ
เบียร์ได้นั่นอกหักทุกวันหรือเปล่า
เมีย เมียพ่อผอมลง
เศร้ามากเริ่มไหลแล้ว
เฮ้ย
นัดกันเหรอพ่อกับลูกใส่เสื้อสีม่วง
โอ้ เดี๋ยวเตะ
โอ้ขอกินของกินก่อนเช้าแล้วต้องกินนะ
ก็ละ
ไปเอาเดี๋ยวเอาหยัง ดากไก่บ่ ดากไก่เป็นตาแซ่บอยู่นะ
แซ่บแซ่บแมน สะโพกแบบอันคุ้นลุ้น
ปิ้งไก่ฮ้อนๆเลย เอาไว้จังจี้เอาดากไก่บ่ หูดากไก่บ่นี่
มีดากไก่ปีกไก่ก็มี
รถมันสิออกบ่
อันนี้นี่ได้อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่ง
แต่เขาบอกต้องเต้นจนจบเพลงนะรอบเนี้ย เต้นจบเพลง
ขยับคลิปเข้าไปนี่หรอ
เอาเขามีเวลาซ้อมตั้ง2 มื้อแม่ยิง
สอง
อะไรนะ
เออ
มีเวลาซ้อมทั้ง2 วัน
มีเวลา2 มื้อแม่พ่อตู่ว่า
ได้อะอ้อมรถอ้อมแอมออกไปแล้ว
ก่อนเรื่องสอบเต้น เตยล่า30 นาทีเป็นอย่างที่เหี่ยวเฮีย
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยว เตรียมตัวเดินทางไป ผ่าซ้อมอยู่บ้านแพงครับ มื้อแลง เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ